นิทานหลอนเรื่องผีแมงมุม การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งตั้งอยู่ริมป่าลึก ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ต่างพากันกลัวผีแมงมุมเป็นอย่างมาก เพราะผีแมงมุมเป็นปีศาจที่มีรูปร่างเหมือนแมงมุมขนาดใหญ่ มีขายาวและตาสีแดงฉาน ชอบจับคนกินเป็นอาหารวันหนึ่งมีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อหนูน้อยหลินเกิดอยากรู้อยากเห็นผีแมงมุมจึงแอบหนีออกจากหมู่บ้านไปหาผีแมงมุมในป่าลึก หนูน้อยหลินเดินเข้าไปในป่าลึกเรื่อยๆจนมาถึงถ้ำแห่งหนึ่ง ทันใดนั้นหนูน้อยหลินก็เห็นผีแมงมุมตัวใหญ่นอนหลับอยู่ภายในถ้ำหนูน้อยหลินค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ผีแมงมุมและมองดูด้วยความสนใจผีแมงมุมมีรูปร่างใหญ่โตและน่าเกรงขามมาก มีขายาวเหยียดไปไกล หนูน้อยหลินอดที่จะกลัวไม่ได้แต่ก็พยายามรวบรวมความกล้าเอาไว้ หนูน้อยหลินค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ผีตางอนมากขึ้นเรื่อยๆจนเกือบจะถึงตัวผีตางอน จู่ๆผีแมงมุมก็ตื่นขึ้นและเห็นหนูน้อยหลิน หนูน้อยหลินตกใจมากและวิ่งหนีออกมาจากถ้ำอย่างรวดเร็ว ผีแมงมุมวิ่งไล่ตามหนูน้อยหลินไปติดติดหนูน้อยหลินวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ผีแมงมุมก็วิ่งเร็วกว่ามากหนูน้อยหลินกำลังจะหมดแรงและถูกผีแมงมุมจับกินอยู่แล้ว ทันใดนั้นหนูน้อยหลินก็นึกถึงคำสอนของแม่ที่ว่าหากเราทำความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองเรา หนูน้อยหลินจึงตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขอสาบานว่าข้าพเจ้าจะทำความดีตลอดไป โปรดคุ้มครองข้าพเจ้าด้วยเถิด ทันใดนั้นก็มีแสงสว่างวาบขึ้นจากฟ้า ผีแมงมุมถูกแสงสว่างนั้นทำให้ตาพร่าและมึนงง หนูน้อยหลินจึงวิ่งหนีออกมาจากป่าลึกได้อย่างปลอดภัยหนูน้อยหลินกลับมาถึงหมู่บ้านและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านต่างพากันแปลกใจและดีใจเป็นอย่างมาก ต่างพากันสรรเสริญหนูน้อยหลินที่ทำความดีและได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หนูน้อยหลินเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่และกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ทำความดีเสมอมา เธอไม่เคยลืมคำสอนของแม่และคำสาบานที่ตนเคยกล่าวไว้หนูน้อยหลินจึงมีชีวิตที่มีความสุขและเจริญรุ่งเรืองตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหากเราทำความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองเรา เวอร์ชั่นหลอน แต่แล้วหนูน้อยหลินก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากด้านหลังหนูน้อยหลินหันกลับไปมองและก็ต้องตกใจแทบสิ้นสติ เพราะเธอเห็นผีแมงมุมตัวใหญ่กำลังคลานตามเธอมาหนูน้อยหลินวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ผีแมงมุมก็วิ่งเร็วกว่ามากหนูน้อยหลินเริ่มหมดแรงและกำลังจะหมดหวังอยู่แล้ว ทันใดนั้น หนูน้อยหลินก็เห็นแสงสว่างวาบขึ้นจากฟ้าอีกครั้งแสงสว่างนั้นสว่างจ้าจนหนูน้อยหลินต้องหลับตาปีเมื่อหนูน้อยหลินลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธอก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงที่บ้าน พ่อแม่ของหนูน้อยหลินกำลังนั่งอยู่ข้างๆหนูน้อยหลินพ่อแม่ของหนูน้อยหลินเล่าให้หนูน้อยหลินฟังว่าเธอหมดสติไปตั้งแต่เมื่อคืนและถูกชาวบ้านช่วยนำตัวกลับมาที่บ้านหนูน้อยหลินเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่ของหนูน้อยหลินต่างพากันตกใจและเป็นห่วงหนูน้อยหลินเป็นอย่างมาก พ่อแม่ของหนูน้อยหลินพาหนูน้อยหลินไปหาหมอหมอตรวจร่างกายของหนูน้อยหลินและบอกว่าหนูน้อยหลินไม่เป็นอะไร แต่หนูน้อยหลินอาจมีอาการหลอนอยู่บ้างหนูน้อยหลินกลับบ้านและพยายามนอนหลับแต่เธอก็ไม่สามารถลืมภาพผีแมงมุมที่เธอเห็นได้หนูน้อยหลินจึงหวาดกลัวและนอนไม่หลับ คืนนั้นหนูน้อยหลินฝันว่าเธอกำลังเดินอยู่ในป่าลึกและเธอก็เห็นผีแมงมุมตัวใหญ่อีกครั้งผีแมงมุมตัวใหญ่กระโจนเข้าใส่หนูน้อยหลินหนูน้อยหลินกรีดร้องด้วยความกลัวทันใดนั้นหนูน้อยหลินก็ตื่นขึ้น เธอพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงที่บ้านหนูน้อยหลินรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก แต่เธอก็ยังคงหวาดกลัวผีแมงมุมอยู่หนูน้อยหลินพยายามบอกตัวเองว่าผีแมงมุมที่เธอเห็นเป็นเพียงฝันแต่เธอก็ไม่สามารถเชื่อตัวเองได้ หนูน้อยหลินเริ่มมีอาการกลัวไปหมดเธอกลัวที่จะออกจากบ้านกลัวที่จะอยู่คนเดียวหนูน้อยหลินกลายเป็นเด็กที่ซึมเศร้า